ไอ้รายได้ที่เหมือนจะปานกลางถึงเยอะของหมอเนี่ย มันเป็น active income ฉะนั้นเนี่ยหมอบางท่านเนี่ยอาจจะคาดหวังว่ามันเป็น passive หรือเปล่า มันไม่มีทางเป็น passive เพราะว่า เงินมาด้วยชั่วโมงการทำงาน ฉะนั้นเนี่ยบางคนหรือแม้กระทั่งคนนอกก็จะมองเราว่าเฮ้ยเหมือนรายได้เยอะนะ แต่ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้ว รายได้เยอะแต่ตื่นมาแล้วชั่วโมงที่ ห้าสิบ แล้ว ไม่รู้จะดีจริงๆไหมนะ คือถ้าเทียบกับวิชาชีพอื่นที่อาจจะรายได้ใกล้เคียงกัน แต่ว่ามันมีเวลาใช้ชีวิตและไม่ฝืน limit สุขภาพชัดเจนเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ต่างกันมากแล้ว
ค่ะ
นะฮะไม่มี passive income นะฮะในในในวิชาชีพของเรา อันสุดท้าย รายได้ไม่ว่าจะเป็นหมอระดับล่างที่สุดผมมองแบบนี้นะฮะเดี๋ยวอาจจะไปผูกกับเรื่องอื่นก็คือว่า ถ้าคู่มากับการบริหารการเงินและการลงทุนได้ดี อย่างน้อยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ
ต่อให้เป็นหมอที่ขั้นต่ำที่สุดเนี่ยผมว่า เว้นแต่ว่าเขามีภาระเยอะจริงๆนะครับ อยู่ได้ และอาจจะต่อยอดมีทบต้นได้ได้พอสมควรด้วย